Student หรือว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาเที่ยวที่มหาวิทยาลัยยอร์กนะคะ ต้องบอกว่าเราเปิดกันที่นี่เลยแล้วกันนะคะ School of Business and Society ค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันนะคะ ต้องบอกว่ามหาลัยยอร์กนะคะ เป็นหนึ่งในมหาลัย Russell Group ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มมหาลัย top เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวมหาลัย campus กันวันนี้เดี๋ยวพาไปทัวร์กันค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ที่มากันนะคะ เป็นช่วงที่น้องๆอ่ะแบบเรียกว่าเริ่มทำ dissertation แล้วนะคะสำหรับปโทนะแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแบบนักเรียนเยอะมากนะคะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเพราะว่าปกติอะตรงนี้จะคึกคักมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ campus กันต่อนะคะมาพูดถึงเรื่องของแบบ academic หรือว่า ranking กันนิดนึงนะคะ มหาลัยยอร์กเนี่ยจริงๆแล้วเป็น top 10 ของ UK นะคะ ก็คือหลายๆสาขาก็เป็น top แบบ top 5 ก็มีนะคะ อย่างเช่นสาขา Film and Media ก็จะเป็น top 5 ของอังกฤษเลย แล้วก็จริงๆ จะมีสาขาพวก Bio อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ Business ก็ค่อนข้างเป็นได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะคะ จริงๆ ต้องบอกว่าพี่ๆแมงโก้เป็นตัวแทนมหาลัยยอร์กอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ ก็แอบแนะนำเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้แอบไปเดินเล่นใน campus มานะคะ ต้องบอกว่า campus ที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่มากแบบที่ว่าคือเดินได้นะ แต่ว่าแอบคิดว่าน้องๆคนไทยน่าจะต้องขึ้นรถบัสแน่เลยอะ <laughs> คือถ้าสมมติใครชอบที่แบบว่ามหาลัยที่มีความ campus พื้นที่ใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็facility ครบครันมากๆเนาะ ตรงเนี้ยถ้ามองเห็นนะคะนี่เป็นห้องเรียน ถ้ามองข้างหลังเมื่อกี้ที่เข้าไปถ่ายมาให้นะคะ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี้ยเป็นหอพักแล้วอะค่ะ อยู่ตรงนี้เอง นี่คือหอพักข้างหลังนี้เนาะน่ารักน่ารักเนี่ย แล้วก็ห้องเรียนก็อยู่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครที่แบบอยู่ไม่ว่าจะเป็นคณะต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเดินได้ หรือว่าจะนั่งบัสได้ใน campus นะคะ เข้าตัวเมืองก็ไม่ยากนะคะ นั่งบัสไปจริงๆคิดว่าประมาณสัก 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆเดินได้แต่อาจจะไกลนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเมืองค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ คือเมืองยอร์กเป็นเมืองที่แบบมีความเก่าแล้วก็ยังมีความแบบน่ารักน่ารักมี feel แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะสำหรับใครที่ชอบนะ ก็ตอบโจทย์นะทุกคนจริงๆต้องบอกว่าเป็นทั้งมหาลัยแล้วก็เมืองที่เอาจริงชอบแล้วก็อยู่ง่ายนะคะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจเรียนต่อมหาลัยยอร์กนะคะ สามารถติดต่อแมงโก้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยว insert ภาพน่ารักน่ารักไว้ให้ดูแล้วกันนะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ